สวัสดีครับ
ตลาดตีกลับมาขึ้นมาเป็นบวกนะคะตอนนี้
ครับเส้นเตรียมเป็น doji นะครับ
ค่ะ
เตรียม doji ก็ที่ TFEX ให้ระวัง 967 นะฮะว่าให้ดูสัญญาณนะฮะ คือที่กลางวันที่เราคุยกันก็คือ
967
ตัวชักใจตัวใหญ่ไม่ได้ลงนะฮะลงเฉพาะตัวเล็กนะฮะแล้วก็ตัวเซ็ต50กับตัว future ไม่ได้หลุดนะ
อืม
ตัวเซ็ต50เนี่ยตัว S เนี่ยไม่ได้หลุดเลยนะมันต้องหลุด967มันไม่ได้หลุดนะ
ค่ะ
มันวิ่งสวนขึ้นมาคือหุ้นมันเหมือนสองตลาดนะตัวเล็กตลาดหนึ่งตัวใหญ่ตลาดหนึ่งเมื่อเช้าหุ้นที่ลงเนี่ยเป็นหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางที่ลงนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการทำ rebound ขึ้นมานะครับ ก็สถาบันแหละดูจากหุ้นนะ
อืม
ก็เป็นสถาบันในประเทศดันขึ้นมานะครับก็เป็นแค่
ค่ะ
rebound
ค่ะ
นะครับ
อืมถ้างั้นคนที่มี future ล่ะคะ TFEX
มีที่ไหนฮะ ที่มีที่ไหนเพราะว่าเราบอกไปแล้วว่าแถว967ให้เราดูสัญญาณแท่งเทียน
อ๋อค่ะ
สัญญาณ long เกิดไปแล้วนะครับ อันนี้หลักฐานอยู่ใน Facebook นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องจ้องแหละตอน3 โมงกว่าๆเนี่ยก็มีสัญญาณซื้อขึ้นมาเลย นะครับ
ค่ะ
ว่าเป็นแท่งแดงเป็น doji แล้วตอนแท่งสุดท้ายเนี่ยมันเกิดตอนหลังตอนบ่าย 3นี่แหละนะครับ มันก็ต้องลองมาแต่ถ้าใครลองไม่ทันก็ไม่ต้องลองแล้วนะฮะเรามองเป็นแค่
ค่ะ อ๋อ
rebound นะฮะแต่มากก็985ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ อืม
มองเป็นแค่ rebound เพราะหุ้นที่แต่งขึ้นมาก็ไม่กี่ตัวนะครับ
ค่ะ985เนาะ
ใช่
อืมก็ไม่ได้ขึ้น
เป็น rebound ขึ้นมาเพราะ volume ตลาดก็ยังเยอะอยู่แท่งเทียนก็เป็น เขาเรียกเป็นบริเวณแนวรับแล้วก็เป็นตัวของ doji หางยาวนะฮะ
ค่ะ
ก็ hammer ก็ได้อะไรก็ได้ก็เป็นแท่งแค่ rebound ได้พอสมควรนะฮะ
อืม
นะครับ
ค่ะแท่ง rebound
คือต้องบอกก่อนว่าที่หลุดแล้วเนี่ยก็คือเส้นหลุดเส้นหลุดก็คือหลุดเส้นหลุดแต่เส้น50ยังไม่หลุดนะ
ค่ะ
เส้น50ตอนนี้ยังไม่หลุดนะครับตัว S17 ก็ยังไม่หลุดนะยังมีฤทธิ์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นแยกกันนะครับ
ทำไมต้องแยกค่ะ
ก็คือ
เพราะว่าหุ้นตัวใหญ่ไม่
เพราะว่าตัวใหญ่เนี่ยมันเป็นฝรั่งเล่นกับกองทุนแต่ตัวเล็กเนี่ยมันเป็นเจ้าเล่นกับรายย่อยนะฮะ
อ่าใช่ ค่ะค่ะ
เมื่อเช้าเนี่ยพอเจ้าขายหุ้นลงมาแต่ละตัวรายย่อยไม่มีแรงรับอยู่แล้วอะหุ้นมันก็ลงไปนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
แต่เราจะเห็นว่าเมื่อกลางวันเนี่ย จริงๆวันนี้หุ้นใหญ่ไม่ได้ลงเลยนะ
ค่ะ
ทุกตัวนิ่งหมดเลยนะแล้วก็ใช้หุ้นใหญ่เนี่ยดึงขึ้นมาใช่ปตท.สผ.ตัวที่ใช้ดึงมาปูนใหญ่ตัวใหญ่ๆมันไม่ได้ลงไง
อ่าปตทปูนใหญ่ อืม
ทำไมมันไม่ลงเพราะว่าเขาจะถืออยู่แสนสัญญาไงเขาจะปล่อยลงไปทำไมนะฮะ
ค่ะ
ดีไม่ดีวันนี้ฝรั่งกลับมาช่วยซื้อด้วยนะฮะ
อืม
เพราะต้องแยกตลาดกันเป็นสองตลาดแล้วว่าหุ้นเล็กก็ตลาดหนึ่งหุ้นใหญ่ก็ตลาดหนึ่งนะครับหุ้นเล็กเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าทิ้งอ่ะนะครับ
ค่ะ ค่ะ อื
พอติดไปก็โอกาสฟื้นเอลนี่ก็คงแบบว่าอีกนานนะครับ
ม ค่ะ
แต่หุ้นใหญ่เนี่ยมันก็คือยังไม่ได้หลุดนะครับ
อืม
ถ้ามันไม่หลุดมันทำยังไง ก็คือมันก็ต้องขึ้นไปจนกระทั่งเซ็ต50ทำ new high นะครับ ในภาษาเทคนิคนะฮะ ถ้าอันนี้ก็ถือว่ามันก็แค่ rebound แล้วก็อาจจะได้อีกระยะหนึ่งนะครับ 1,560 แล้วก็ลงใหม่ได้อีกนะครับ
ค่ะอืม
ไม่ได้บอกว่าหุ้นจะต้องเปลี่ยนไปขาขึ้นอะไรคราวนี้ใครซื้อมานะครับมาถามว่าซื้อหุ้นอะไรมาล่ะ ซื้อปตท.สผ.ก็ไม่ได้อะไร มันก็ไม่กี่บาทใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
ซื้อปตท.ก็ได้กี่บาทล่ะมันก็ได้ไม่กี่บาทการที่เซ็ตดึงกลับขึ้นมาเนี่ยมันโดยปูนใหญ่นะโดยหุ้นไม่กี่ตัวเอง
ค่ะ
นะครับ ที่ทำให้เซ็ตขึ้นมาจากลบ13จุดมาบวกได้นิดหน่อยเนี่ยไม่ได้ภาพของตลาดก็ไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับ ตอนนี้ที่นักวิเคราะห์หลายคนก็บอกคุณต้องดูเป็นรายตัวไงหุ้นเนี่ยคุณต้องดูรายตัวตอนนี้คุณดู
อืม
TFEX ปั๊บเนี่ยเมื่อเช้าเราก็ให้ตำแหน่งเวลา967ตรงนั้นเนี่ยนะครับ คุณต้องรอดูแล้วว่าสัญญาณมันบอกว่าจะให้ long พอมันผ่านปุ๊บนะฮะพอมันเป็นแท่งเขียวเป็น doji เป็นแท่งเขียวปุ๊บคุณก็ต้องใส่เข้าไปนะฮะแต่ถ้าคุณจะมา long ตัวนี้ผมว่าไม่ใช่แล้วนะ
อืม
ไม่ใช่จะมาไล่ long แถวนี้นะครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นใครถือ short มาจาก980ก็ต้องปิดไปก่อนแล้วนะครับเพราะเราให้จ้องอยู่แล้วตรง967นะครับ
ค่ะ
ใครเฝ้าก็จะรอดนะครับคือเขาเรียกดูหน้างานเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าจะบอกว่าเอ๊ะไหนบอกว่าตรงนู้น967ไม่เห็นพอดีเลยไม่ใช่รู้หรอกนะฮะระบบเรายอมรับเลยว่าไม่มีการบอกว่าพอดีแต่แถวแถว967เราพูดมาหลายวันแล้วว่าให้ดูดีๆนะครับ ถ้ามีสัญญาณแท่งเทียนก็คุณก็ต้องทำไปตามที่มันบอกนะครับ มันบอกพอผ่าน970พอ973ก็คุณก็ต้อง long กลับเข้าไปเลยแล้วแถวนี้ long ไหมมันเลยมาแล้วนะครับตลาด sideway ถ้า long ในจังหวะที่ long จังหวะนั้นไม่ทันเนี่ยไม่ต้องไปตามนะครับ
อืม
นี่คือ TFEX นะครับก็เป็นแบบนี้นะ
ค่ะก็หมายความว่าอาการของตลาดเองนะคะก็ถือว่า
ก็ ลูกผีลูกคนนะ
ยังไม่ได้ลงมากหรือว่าขึ้นมากเหมือนเดิม
ก็ในคำอธิบายก็บอกว่าเมื่อมันหลุด forward เนี่ยมันก็จะค่อยๆลงแล้วมันก็จะวิ่งกลับมาได้อีก
โอ
แล้วก็
้
1530แถวๆนั้นมันก็เป็นแนวรับสำคัญนะครับเป็นความเชื่อนะครับ แต่ผมว่ามันไม่ได้แบบว่าจะ reversal จะขึ้นไปเหนือ 1,650 อะไร
อืม
1,600 เลยเนี่ยไม่ใช่นะฮะ มันไม่ใช่
ค่ะ
แต่ถ้าคุณมีหุ้นใหญ่อยู่เนี่ยคุณก็ดูไปตัวไหน rebound ขึ้นไปคุณก็ขายไปเดี๋ยวมันก็แป๊กลงมาใหม่นะฮะ แต่หุ้นเล็กเนี่ยต้องบอกว่าเสียทรงแล้วอย่าง
อืม
GL อะไรพวกนี้นะครับที่หลุดลงมาเนี่ยเสียทรงแล้วคือเขาเรียกเสียรางวัลไปแล้วนะครับ
ค่ะ
คุณอาจจะไปเล่น rebound อะไรกับมันแต่คุณไม่ต้องหวังแล้วนะครับว่าคุณจะถ้าคุณติดอยู่60เนี่ยคุณจะหลุดเนี่ยในปีนี้มันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ โอ้
คุณติดไปแล้วอ่ะคุณดูว่าคุณไปทุ่มหมดตั้วเนี่ยคุณหมดตัวไปแล้วอ่ะนะ
โอ ตาย
นะครับ
ค่ะ อ่ะไม่ตายไม่ตาย <laughs>
ไม่ตายครับผมว่าคงไม่มีใครไปทุ่มกับมันเต็มๆหรอกพี่ดู
อืม
GL หุ้นแคปนิดเดียววันนี้เทรดหมื่นล้านเนี่ย
อืม
คือตลาดมันเป็นตลาดที่ตก panic ตกใจจาก GL นี่แหละตัวนึงแล้วก็พานกันลงไปหมดเลยนะครับแต่สถาบันในประเทศก็ไม่มี GL หรอกนะฮะฝรั่งเขาก็ไม่มีเขาก็ประคองหุ้นของเขาไว้นะจริงๆอ่ะเซ็ตมันก็ต้องค่อยๆซึมลงนะครับผมว่านะ
ค่ะอืม
ครับเพราะนั้นเวลาเราดูตอนนี้เราก็แยกดูเซ็ตไปดูเซ็ต50ไป ต้องละเอียดนะฮะต้องทำงานละเอียดขึ้นนะครับ
ค่ะแล้ววอลลุ่มวันนี้ที่ออกมา60,000
ถ้าเราพูด
ล้านราคาพี่นิพนธ์ค่ะ
หมื่นล้านนี่อย่าลืมว่านะว่าหมื่นล้านเนี่ยมัน GL นะ
หมื่นล้านใช่
หมื่นล้านนี่มัน GL นะ
วอลลุ่มตลาดก็50,000 ล้าน
ก็40,000 กว่าล้านก็ถือว่าเป็น sideway down ได้ sideway down ได้ sideway up ได้ปกติอะนะฮะ แต่ตลาดเนี่ยต้องบอกว่าหลุดไอ้ขาแฝกลงไปแล้วนะตัวเซ็ตนะแต่เซ็ต50นะยังนะยังเป็นขาขึ้นได้อยู่
ค่ะ อ่ะได้ได้อ่ะ
ต้องแยกให้ดีแยกให้ดีแยกให้ดี
อ่ะ
แยกให้ดีอย่าไปรวมกันนะ
ก็ละเอียดมากขึ้นนะอืม
แต่เซ็ตมันเป็นจิตวิทยาไง
ค่ะค่ะค่ะ
แต่ถ้าเราดูรายละเอียดก็ต้องดูเป็นตัวเป็นกลุ่มแล้วก็เป็นตัวไปนะฮะ แบงค์นี่ยังดีมากเลยนะ ตามเทคนิคของแบงค์เนี่ยพูดแบงค์แบบว่าเฮ้ยหลังวันที่15แล้วยังจะขึ้นอยู่นะยังไม่เกี่ยวนะ
อืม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 
นะครับ
อืม
นี่ถ้าดู TFEX เมื่อเช้ามันก็ลงไปมันก็ไม่หลุดนะฮะ
ใช่969
967ที่เราให้ไว้แต่มันไม่หลุดมันลงแค่969นี่ฮะ
อืม
แล้วพอมันผ่านแท่งบ่ายสามมันวิ่งปุ๊บเนี่ยคุณต้องไล่เลยนะ
ค่ะบ่ายสาม
คุณต้องตัด short มาก็ต้องปิด ต้องบทนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อืม
แต่ก็จะถือต่อไปได้เพราะเราก็มองว่ามันเป็นขาลงนะแต่ตอนที่มันเริ่มลงอ่ะในตลาดที่เป็นขาลงใหม่ๆอ่ะมันจะเป็น
ใช่ใช่
swing trade อยู่แล้วนะครับ
อืม
มันจะเหวี่ยงอ่ะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับ
อ่ะ
เหวี่ยงมาแล้วเดี๋ยวก็ซึมลงซึมเดี๋ยวก็เหวี่ยงขึ้นเวลาเด้งขึ้นจะเด้งแรงนะครับแต่เวลาลงก็จะซึมลงซึมลงซึมลงนะฮะ
ค่ะ
แนวรับก็ควรจะอยู่ไม่น่าจะหลุด 1,500 นะในระยะเดือนนี้นะครับ
ค่ะอ่ะ ค่ะก็หมดแล้วมั้งพรุ่งนี้ก็ตามต่อว่าตลาดจะ
ทองคำยังลงต่อนะใช่ไหม
ฮะ
ทองคำยังลงต่อนะ
ทองคำยังลงต่อนะคะ
ยังลงต่ออยู่นะฮะ
ลงต่อ
ก็ยังลงต่ออยู่นะฮะ
กรอบค่ะ
ก็ไปดูแถว 1,200 นะครับต่อไปนะฮะก็หลุด 1217 แล้วก็ไปดูที่ 1,200 เลยนะครับ
อืม
ก็เป็น short ทองคำนะครับส่วน TFEX ตอนนี้ TFEX ก็คือต้องปิดไปแล้วนะครับที่ short มา 980 แล้วเนี่ยนะฮะ
อืมอืม
แล้วก็ใคร long ทันก็ long มาใคร long ไม่ทันก็อยู่เฉยๆเดี๋ยวรอ short ใหม่นะ
แล้วทนไม่ได้เหรอ
อะไรนะส่วน
ทนถือ short ไม่ได้เหรอ
ผมว่า 970 นะถือ short ถือ long นะก็ผัดกันแพ้ผัดชนะอีกหลายรอบ
<laughs> สู้เว้ยอ่ะสู้ short
อาจจะถืออะไรอ่ะสมมติ975ผมว่านะอาจจะแพ้ผัดชนะอีกสองรอบอ่ะกว่าจะเห็นทาง
ก็ตรงนั้นแหละ short ตรงนั้นแหละ
ใช่ ถ้า975นะ ไม่ปิด980ถือไว้เดี๋ยวก็ลงไปได้อีกนะไม่มีอะไร
แต่ต้องมีหน้าตักพอนะ
แต่ก็ต้องดูจุด stop loss stop loss คือถ้าผ่าน9990นี่คือต้องระวังเลยนะ
990ต้องระวังเหรอได้ยินกันทุกคนนะ
ต้องระวังนะจะวิ่ง
ขา short
990ต้องระวังเพราะว่าเราดู Dow Theory ถ้า990แสดงว่า Dow Theory ชนะนะฮะ ก็สามารถวิ่งขึ้นไปข้างบนได้อยู่นะครับ
ค่ะอ่ะ ขา short เหรอ 990
เอานิ่งๆเล่นแบบมีความสุขนะครับแล้วก็ถ้าจะเล่นตอนนี้มันเป็นขา sideway มันต้องดีๆนะ
ค่ะขา sideway ได้ทั้งขึ้นทั้งลง
ต้องบอกว่าเซ็ต50จะเป็นขา sideway นะครับเซ็ตจะเป็นขาลงนะ แยกดีๆนะ
ได้ ที่ถามนี่เพราะ short อยู่ <laughs> ค่ะ
ใช่ ใช่
ได้ค่ะพี่นิพนธ์เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ
ครับผม ครับ ได้ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะนั่นก็เป็นรายละเอียดของคุณ
ครับสวัสดี